กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางนะคะ ฮานอยของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้นะคะ ฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ แนวทางเข้านะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ สองสี่นะคะ ก็มานะคะ ส่วนล่างนะคะ สี่หนึ่งนะคะ ก็หลุดไปนะคะ นอยพิเศษนะคะ สามสองนะคะ แอดมินจับสามมา สามคู่นะคะ เจาะไม่เข้านะคะ เสียดาย จะเข้าก็ไม่เข้าพี่น้องดู สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่นะคะ สามสองไม่เอานะคะ เนาะ สองเก้านะคะ ก็หลุดไปนะคะ ส่วนน้อยปกตินะคะ สองสี่ก็มานะคะ มาสองเด้งเนาะ ศูนย์เก้าก็มานะคะ ศูนย์เก้านะคะ ส่วนน้อย วี ไอ พี นะคะ ศูนย์ห้านะคะ ก็จับไม่เข้านะคะ ส่วนล่างนะคะ หนึ่งศูนย์นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่งมานะคะ ตัววิ่งมา ศูนย์ห้านะคะ ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง เนาะ มาหมดเลยนะคะ ตัววิ่งนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมีนะคะ มีแปด มีสาม ห้า สองนะคะ <coughs> ส่วนชุดเด่นของเรานะคะ ก็จะมีสอง แปด เจ็ด แปด หก สองนะคะ ศูนย์ ห้า เจ็ด สี่ สอง สาม หนึ่ง สี่ หก เก้า ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะมี เก้า สาม สี่ห้า สามสี่ ศูนย์หนึ่งนะคะ กันเบิ้ลนะคะสามสาม หกหก เก้าเก้านะคะห้าห้าเนาะกันเบิ้ลนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็นหกสองนะคะหกเก้าหนึ่งศูนย์นะคะ แล้วก็ สองแปดเนาะ ใครชอบตัวเก่าที่ออกไปแล้วนะคะสองสี่ก็ตามได้นะคะเนาะพี่น้องเนาะตัวเก่านะคะสองสี่ อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะคะอ่ะสองสี่แอดมินชอบนะคะอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า